วันที่ 4 ถึง 8 มกราคม 2564 นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมและผ่านเกณฑ์ โครงการสร้างเครือข่ายความปลอดภัยแรงงาน ตามแนวประชารัฐ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย จำนวน 25 แห่ง และมอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปี 2563 ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 6 แห่ง ได้แก่ บริษัทเกรซฟู้ดจำกัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเชียงของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพญาเม็งราย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่จัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่ฟ้าหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเชียงแสนค่ะ
สสค.เจียงฮายคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน